โอ้ย สะอ่อนเนี่ยเนาะ
สะออนแอลสะออนแอล
แม่น
เดี๋ยวแบ่งให้พี่อุ๋งอิงสักครึ่งหนึ่งเด้อ
โอ้ยอย่าว่าดอก แต่นี่ก็แอลจะเป็นแอลหนูอยู่ใส่ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะวันนี้มาเยี่ยมยามพี่น้องทาง
นนนารายสุรินทร์
โนนนารายณ์เนาะค่ะสุรินทร์ จึงกาไม่เอาบองกะโอน
โว้ย
จุงกาไม่เอาพร้อมก็โอนนะคะ
นี่ มีเบอร์บัญชีไหมล่ะ
มีค่ะ
เบอร์ไหนคะ
สามหนึ่งหนึ่งสามสี่แปดเจ็ดเก้าสามห้ากรุงไทยมนฤดีนะคะ
โอ้ย คือจือแม่นได้ปะ
ขอบคุณค่ะ
เออ มันเข่าทาว่ามือนี่แม่
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ
จึงกรำไม่เอาพร้อมจะโอน
แม่นค่ะถ้าบ่พร้อมก็บ่ต้องโอนก็ได้จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ไปกันต่อก็แล้วกันค่ะ ฝากตอนอีกหนึ่งผลงานเพลงซาซาก็แล้วกันจ้า ขอเสียงคนบ่ถือเลขนะจ้า ถือกินมันบ่แม่ เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่มัน มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บบุญหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่มี กับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักชุดเก็บผ้าเก็บนี้ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาหมอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็ คือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาน้ำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทียมนี้ เอฟ ซี นำเขา ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันละกันนะคะเด้อวันนี้เสียงอาจจะขึ้นจมูกแน่นิดหน่อยเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจละกะความสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า อีหลาครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้ออยู่สุขอยู่น้ำอีหลาตลอดเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มา ขอบคุณค่ะ มือใดพบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ บอกยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นดังอีลาพอลังพอลองได้บ่ ลองได้พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลงป่า สิใส่เชียร์ลานสาว ผู้หอฝัน มาลัง หัน แม่จ้าจับได้เด้อจ้าแต่ว่าอย่า ยิกได้แม่ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันละกันค่ะ
จ้ะ หักแพง
ส่งเขาโชว์ต่อไปกันแล้วกันจ้าเดี๋ยวพบพบกับน้องอีกในช่วงลำเลืองนะจ้าเด้อ
ตอนนี้ศิลปินรุ่นใหญ่มาแล้วนะครับ พร้อมที่จะขึ้นพบปะกับบรรดามิตรรักแฟนเพลง ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับดอกรักดวงมาลา